วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพบ้านหนองกก อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ นายกฤตพร บุตรเพชร หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดกระบี่ มอบหมายให้นายพิศุทธิ์ บุตรกริม นักวิชาการเกษตรชำนาญการ พร้อมด้วยพนักงาน ลงพื้นที่รับขึ้นทะเบียนองค์กรเกษตรกรกับสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดกระบี่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายสถิตย์ พรหมรักษา สมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพบ้านหนองกก เป็นผู้ให้ข้อมูลในการรับขึ้นทะเบียนองค์กรเกษตรกรในครั้งนี้
คือพวกมันได้รับช่วง มาจากพอแต่ว่าเดิมๆเลยก็คือพอ ทำส่วนเลยที่ว่าการอบรมตามเดิมๆข้าวไม่ถึง ก็เลยว่ามันเกิดปัญหา ดินอะไรมันก็เสียหายไปมา ผมก็เลยพอมาช่วงผมรับช่วงต่อผมก็เลยได้เข้าอบรม กับหน่วยงานต่างๆหลายหน่วยงาน ก็เลยได้ความคิดว่าเราต้องมารวมกลุ่มกัน ได้รวมกลุ่มเราก็ได้แก้ปัญหาให้กับคนในสมาชิกหรือว่า กลุ่ม กับกลุ่มอะไรมันต่างหน่วยงานเขาเข้าหาย ผมก็เลยได้มารวมกลุ่มทำเป็นวิสาหกิจ ทำเป็นกลุ่มปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ เมื่อพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า กับกิจกรรมของกลุ่มที่ทำอยู่กับการทำปุ๋ยน้ำคือเศษผักเศษไรในครัวเรือนตรงนี้เราก็รณรงค์ให้พี่น้องในหมู่บ้านของเราเพราะว่าไม่ต้องเกี่ยวถมให้มันไม่ต้องใช้ตั้งยะไปที่ อบตก็ต้องเป็นภาระเราเราก็รณรงค์ให้พี่น้อง ทำเป็นปุ๋ยน้ำพอได้เป็นปุ๋ยน้ำเสร็จแล้ว ไอ้นี่รณรงค์ให้พี่น้องทำที่บ้านและที่กลุ่มก็คือเราทำอยู่ก็เน้นว่าเราทำปุ๋ยน้ำเสร็จเราก็มาทำปุ๋ยหมัก เพื่อตรงนี้เราได้ลดต้นทุนในการ ไปใช้กับพืชผักไร่สวนครัวตรงนี้ก็คือทำปุ๋ยน้ำมาฉีดในกองปุ๋ยหมักอันนี้ที่กลุ่มทำอยู่ ครับอุปสรรคปัญหาของที่ว่าทำปุ๋ยอินทรีย์ตอนนี้ครับก็คือ หนึ่ง ที่เก็บวัตถุดิบของเราไม่เพียงพอ เพราะว่า เราต้องวัตถุดิบมันพอเหมือนเค้กปาล์มตลาดปาล์มมันนี่เราต้องมามักไว้ก่อนประมาณสี่เดือน ถึงเค้กปาล์มเราต้องมาตั้งไว้ให้มันย่อยสลายก่อนที่เข้าในโรงเรือนนั้น ก็ประมาณสี่เดือนห้าเดือนจะเหลือภาวะที่ว่า คนมันตกบางที มันก็พาขี้เค้กเรานี่คืออุปสรรคของเราที่ว่านัก ที่ว่ามีปัญหานักๆตอนนี้คือโรงเรือนเก็บวัตถุดิบเราไม่มี เรามีแต่โรงเรือนมักอย่างเดียว ปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์ครับสามารถที่ว่าถ้าถ้าหากว่าผู้ใดสนใจสามารถติดต่อซื้อได้ก็ เฟซบุ๊กเจอผมสถิตผมรักษาแล้วก็เบอร์โทร ศูนย์แปดเก้าห้าแปดเจ็ดเก้าแปดแปดห้าครับอยู่ที่อำเภออ่าวลึกครับอันนี้ช่องทางที่ว่าสามารถติดต่อได้หายว่าเพื่อนครับ
โดยบทบาทของ สภาเกษตรกรแห่งชาติตามพรบสภาเกษตรกรแห่งชาติปี ห้าสาม นะครับ รับผิดชอบ ในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน ของเกษตรกรที่เกิดขึ้นอันเนื่องจากนโยบาย แห่งรัฐหมายถึงนโยบายข้อกฎหมายระเบียบข้อบังคับอันนี้คือภารกิจของสภาเกษตรกรเพราะฉะนั้น ถ้า จะถามว่า เราจะพัฒนาอย่างไรเราก็ต้องพัฒนาให้กลุ่มเนี่ย มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ มองออกว่าปัญหาเรื่องปุ๋ยเนี่ยเชิงนโยบายมันมีอะไรบ้างให้เขาคิดเป็น แล้วก็ให้เขายกระดับวิสาหกิจขึ้นเป็นสมาคมสมาพันธ์เครือข่ายนะครับเพื่อต้องการที่จะได้รวมตัวกันในการที่จะทำข้อเสนอเชิงนโยบายในการแก้ไขปัญหาปุ๋ยทั้งหมดนะครับส่วนในเรื่อง ทั่วๆไปของการจัดทำปุ๋ยอย่างไรขายปุ๋ยอย่างไรนั้นอันนั้นเป็นบทบาทหน้าที่ของกรมส่งเสริมของพัฒนาที่ดินไปนะครับฉะนั้นในในส่วนนี้เราจะพัฒนาให้เขามีศักยภาพ ให้เขาสามารถที่จะคิดวิเคราะห์ได้ว่านโยบายปุ๋ยเนี่ยควรจะเป็นแนวไหนข้อกฎหมายใดที่ควรจะแก้ไขระเบียบใดที่ควรจะแก้ไขนะครับเพื่อต้องการที่จะให้พี่น้องเกษตรกรสามารถเอ่อเข้าถึง การใช้ปุ๋ยอย่างอย่างถูกต้องอย่างที่โอกาสเป็นของเกษตรกรภายใต้นโยบายภายใต้ระเบียบข้อบังคับที่ทางกลุ่มจะคิดได้เองนะครับอันนี้อันนี้มติที่หนึ่ง ส่วนมติที่สองเนี่ยเราก็คิดว่าเราจะเชิญวิสาหกิจนี้แหละนะแล้วก็รวมทั้งวิสาหกิจอื่นด้วย หรือกลุ่มอื่นด้วยที่เกี่ยวข้องกับปุ๋ย มาตั้งวงคุยกันว่าเอ๊ะในเรื่องนโยบายเรื่องปุ๋ยเนี่ยเราจะเอากันยังไงมีข้อกฎหมายมีข้อระเบียบบังคับตรงไหนบ้างที่ควรจะแก้ไขประมาณนี้ครับ